ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันที่เอ่อเหมือนเป็นตลาดแบบว่าตลาดคริสต์มาสใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน ตลาดคริสต์มาสนะคะก็จะจัดขึ้นทุกๆปีนะคะช่วงเดือนพฤศจิกาถึงต้นเดือนมกรานะคะหรือว่าหลังปีใหม่โดยที่เขาก็จะมีของมาขายเป็นพวกของฝากของใช้ที่ในช่วงฤดูหนาวนะคะ แล้วก็จะมีร้านอาหารมาบ้างส่วนมากก็จะขายเป็นพวกของอุ่นๆหรือว่าฮอทดอกอะไรอย่างนี้ก็ตามภาษาคนที่นี่นะคะ
Parece que o resto da massa, amassa tudo. Faz uma bola, está feito. Faz, faz lembrar um bocadinho, faz lembrar um bocadinho que estás a ver a...
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นิฟก็กำลังจะไป ที่บ้านพ่อแม่มาคัสใช่ไหมคะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงคริสต์มาสแล้ว เดี๋ยวเราก็เฉลิมฉลองกับทางที่บ้านมาคัสกัน เพราะว่าอยู่สองคนมันเหงา ก็เดี๋ยวไปอยู่ที่บ้านพ่อแม่มาคัสสองวันหนึ่งคืน ก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูว่าคริสต์มาสที่นี่มันสวยงามขนาดไหน Wie geht's? ตอนนี้นะคะนิฟก็อยู่ที่บ้านพ่อแม่มาคัดแล้วก็เดี๋ยวรอญาติๆมากันครบใช่ไหมคะแล้วก็จะกินอาหารร่วมกันแล้วก็แลกเปลี่ยนของขวัญกันนะคะ พ่อของมาคัสนะคะบอกว่า ปกติแล้วนะคะทุกคริสต์มาสเขาก็จะกินเป็นน้ำซุปกับ เส้นนี้ที่ทุกคนเห็นนะคะแล้วก็กินกับไส้กรอก ทุกๆคริสต์มาสนะคะแต่ว่าแต่ละพื้นที่ในประเทศออสเตรียเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปว่าเขาจะกินยังไงแบบว่ามีวัฒนธรรม ของแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าบ้านของมาคัสเนี่ยก็จะกินเป็นน้ำซุป แล้วก็เส้นแล้วก็ไส้กรอก
Augenkontakt.
Ja, ja, sicher.
อันนี้นะคะเราก็กำลังเขียนจดหมายเพื่อแปะหน้าของขวัญให้กับ ญาติๆแล้วก็คนในครอบครัวนะคะ
Hab ich mit dir nur.
ตุ้ม เทียนจุตินะคะ หรือว่าการจุดเทียนในวันคริสต์มาสเนี่ยมีความหมายด้วยนะคะ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า Advent Candles หรือว่าในภาษาไทยเขาเรียกว่าเทียนจุตินั่นเอง โดยที่เทียนจุตินะคะ เป็นความเชื่อของคนคริสต์ ซึ่งเขาเชื่อว่าการจุดเทียนเนี่ยจะทำเป็นการสื่อความหมายว่าพระเจ้าได้ลงมาจุติแห่งโลกอันมืดมน
Silent night, I only have one wish for that shooting star. Holy night, me someone to love so I can hold their hand while we're ice skating round the tree in Central Park. Kiss 'em under the mistletoe. Oh, I want a Christmas kind of spark. Santa.
Madonna und
Rauhnge นะคะ เป็น tradition ของคนออสเตรียที่นับถือศาสนาคริสต์คริสต์คาทอลิกนะคะ เป็นการเผาเครื่องเทศนะคะ แล้วก็เขาก็จะเดินไปทั่วบ้านทุกห้องนะคะ โดยมีความเชื่อที่ว่าก็จะไล่สิ่งไม่ดีออกไป ไล่ negative energy ออกไป ไล่ energy ที่มันไม่ดีออกไปจากบ้านนะคะ
Ja, nachher zum Opa, oder? Wenn wir die du extern zum Opa schauen, das Geschäft.